บทเรียนชีวิตมาระโกตอนที่สามสิบสอง การเคลื่อนไหวแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยตอนที่สิบหก ข้อพระคัมภีร์มาระโกบทที่สิบข้อสามสิบสองถึงห้าสิบสอง ในข่าวสารตอนนี้เราจะเริ่มพิจารณาดูมาระโกบทที่สิบข้อสามสิบสองถึงห้าสิบสองนี่เป็นช่วงตอนสุดท้ายในกิตติคุณมาระโกซึ่งกล่าวถึงการเคลื่อนไหวแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย ระหว่างทางที่มุ่งไปยังกรุงเยรูซาเล็ม บทที่สิบได้บรรยายถึงหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในระหว่างทางที่มุ่งไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าในข้อหนึ่งองค์พระเยซูเจ้าทรงลุกขึ้นเสด็จจากมณฑลคาลิลายเข้าไปยังเขตมณฑลยูดาย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจตนาเคลื่อนไหวเช่นนี้เพื่อพระองค์จะได้วายพระชนในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะทำให้โครงการที่นิรันดร์ของพระเจ้าได้สำเร็จลุล่วง ดังนั้นการอยู่ระหว่างทางที่มุ่งไปยังกรุงเยรูซาเล็มก็คือการอยู่ระหว่างทางที่จะเข้าสู่ความตายของพระคริสต์นั่นเอง เมื่อผ่านความตายแล้วเราก็จะเข้าสู่การเป็นขึ้นของพระองค์ ดังนั้นหนทางที่มุ่งสู่กรุงเยรูซาเล็มก็คือหนทางที่จะเข้าสู่การตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์ เมื่อจบบทที่สิบแล้วในกิตติคุณเล่มนี้ก็ไม่ได้บันทึกการอัศจรรย์เกี่ยวกับการรักษาโรคอีกต่อไป ในตอนท้ายของมาระโกบทที่สิบ การเคลื่อนไหวแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยนั้นจบลงด้วยการรักษาบารธีมายซึ่งเป็นขอทานตาบอด หลังจากการรักษานั้นแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าและเหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์ก็เข้าไปยังกรุงเยรูซาเล็ม จุดประสงค์ที่พวกเขาเข้าไปยังกรุงเยรูซาเล็มก็คือการเข้าสู่การตายการเป็นขึ้นและการเสด็จสู่สวรรค์ บทที่สิบเอ็ดถึงสิบหกซึ่งเป็นหกบทสุดท้ายของกิตติคุณมาระโกจะเปิดเผยว่าพระคริสต์พร้อมด้วยเหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์ได้เข้าสู่การตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งการเป็นขึ้นที่อัศจรรย์และการเสด็จสู่สวรรค์ที่เลอเลิศได้อย่างไร ในข่าวสารที่ผ่านๆมาเราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าและเหล่าสาวกของพระองค์อยู่ระหว่างทางที่มุ่งไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงสอนเหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์ว่าจะจัดการกับเรื่องของการสมรสความเก่าแก่และเงินทองอย่างไรแต่ละเรื่องที่ว่ามานี้ล้วนมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการที่เราจะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าเรื่องต่างๆที่อยู่ในข้อสามสิบสองถึงห้าสิบสองก็เกิดขึ้นระหว่างทางที่มุ่งไปยังกรุงเยรูซาเล็มเช่นเดียวกัน ในข้อสามสิบสองกกล่าวว่า เมื่อพวกเขาอยู่ในระหว่างทางที่จะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูก็เสด็จนำหน้าเขา ฝ่ายเหล่าสาวกก็พากันประหลาดใจ และคนที่เดินตามมาก็หวาดกลัว ในที่นี้เราจะเห็นว่า องค์พระเยซูเจ้าทรงเข้มแข็ง กล้าหาญและร้อนรน พระองค์ทรงเดินอยู่ข้างหน้าเหล่าสาวก เพื่อจะนำหน้าพวกเขาขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มด้วยความร้อนรน เหล่าผู้ที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าต่างพากันประหลาดใจอย่างมาก จนถึงกับตกใจกับความกล้าหาญของพระองค์ ข้อนี้กล่าวว่าคนที่เดินตามมานั้นถึงกับหวาดกลัว เหตุใดองค์พระเยซูเจ้าจึงเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มด้วยความกล้าหาญเช่นนี้ ในเรื่องนี้ลูกาบทที่เก้าข้อห้าสิบเอ็ดกล่าวว่า ครั้นจวนเวลาที่พระองค์จะถูกรับขึ้นไป พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ หันพระพักตร์มุ่งไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นแน่วแน่ดุจหินเหล็กไฟ เพราะพระองค์รู้ว่าใกล้จะถึงเวลาที่พระองค์จะต้องวายพระชนม์แล้ว ณ จุดนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่พระองค์จะต้องถูกประหาร องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงยอมให้สิ่งใดมาหยุด ขัดขวาง หรือเหนี่ยวรั้งการขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในครั้งนี้ ถ้าพระองค์ทรงถูกเหนี่ยวรั้งไว้ พระองค์ก็คงจะพลาดวันเทศกาลปัสกา ซึ่งเป็นวันที่พระองค์จะต้องวายพระชนม์ในฐานะพระเมสสโปดกของพระเจ้า นี่คือสาเหตุที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเดินอยู่ข้างหน้าเหล่าสาวกทั้งปวงอย่างกล้าหาญในระหว่างทางที่มุ่งไปยังกรุงเยรูซาเล็ม การเปิดเผยถึงการตายและการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นครั้งที่สาม ในมาระโกบทที่สิบข้อสามสิบสองกถึงสามสิบสี่ ขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ก็ทรงเปิดเผยถึงการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์เป็นครั้งที่สาม พระองค์จึงพาสาวกสิบสองคนมาอยู่ข้างๆ แล้วทรงเล่าให้พวกเขาทราบถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดแก่พระองค์นั้น ดูเถิด เราทั้งหลายกำลังขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และบุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ และเขาเหล่านั้นจะปรับโทษท่านถึงตาย และจะมอบท่านไว้กับพวกต่างชาติ และพวกเขาจะเยาะเย้ยท่าน ถ่มน้ำลายรดท่าน จะเฆี่ยนตีท่าน และเขาจะฆ่าท่านเสีย แล้วเมื่อล่วงไปสามวันท่านจะเป็นขึ้น ครั้งแรกที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยถึงการตายของพระองค์แก่เหล่าสาวกนั้นอยู่ที่กายซาลายอาฟิลิปปอยก่อนที่พระองค์จะทรงเปลี่ยนรูปกายในวงเล็บบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ด ครั้งที่สองนั้นอยู่ในมณฑลคาลิลายหลังจากที่ทรงเปลี่ยนรูปกายแล้วในวงเล็บบทที่เก้าข้อสามสิบเอ็ด ตอนนี้เราต้องมองเห็นว่าการเปิดเผยครั้งที่สามนั้นเกิดขึ้นระหว่างทางที่จะไปยังกรุงเยรูซาเล็ม การเปิดเผยนี้เป็นคำพยากรณ์ที่เป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับทัศนคติตามธรรมชาติของเหล่าสาวกแต่ก็ได้สำเร็จเป็นจริงตามตัวอักษรในทุกรายละเอียด ถูกครอบคลุมอยู่ในการตายขององค์พระผู้เป็นเจ้า เนื่องจากเวลาที่องค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยจะต้องตายได้มาถึงแล้ว พระองค์จึงยินดีเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์เสด็จนำหน้าเหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์อย่างรวดเร็วและกล้าหาญจนทำให้พวกเขาต้องแปลกใจ นี่ก็คือการที่พระองค์ทรงน้อมฟังพระเจ้าจนถึงแก่มรณาในวงเล็บฟิลิปปอยบทที่สองข้อแปด ตามพระดำริของพระเจ้าในวงเล็บกิจการบทที่สองข้อยี่สิบสามเพื่อทำให้โครงการแห่งการไถ่ของพระองค์ได้สำเร็จเป็นจริงในวงเล็บยสยาบทที่ห้าสิบสามข้อสิบ องค์พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าเมื่อผ่านการตายของพระองค์พระองค์จะได้รับสง่าราศีในการเป็นขึ้น ในวงเล็บลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก และชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะถูกปลดปล่อยเพื่อจะก่อกำเนิดพี่น้องอีกมากมายมาสำแดงพระองค์ ในวงเล็บโยฮันบทที่สิบสองข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่โรมบทที่แปดข้อยี่สิบเก้า เพราะเห็นแก่ความยินดีที่มีอยู่ตรงหน้านั้นพระองค์จึงไม่ทรงเห็นว่าความละอายเป็นสิ่งสำคัญอะไรในวงเล็บเฮบรายบทที่สิบสองข้อสอง และสมัครกายสมัครใจยอมถูกมอบไว้แก่บรรดาผู้นำชาวยิวซึ่งอยู่ใต้อำนาจของซาตานและยอมให้พวกเขาปรับโทษถึงตาย ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงยกชูพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ทรงให้พระองค์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ ในวงเล็บ มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเก้ากิจการบทที่สองข้อสามสิบสามถึงสามสิบห้า ประทานพระนามอันใหญ่ยิ่งเหนือนามชื่อทั้งปวงให้แก่พระองค์ในวงเล็บฟิลิปปอยบทที่สองข้อเก้าถึงสิบ ทรงตั้งพระองค์ให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสต์ในวงเล็บกิจการบทที่สองข้อสามสิบหก และทรงประทานสง่าราศีและเกียรติยศเป็นมงกุฎแด่พระองค์ ในวงเล็บเฮบรายบทที่สองข้อเก้า การตายขององค์พระเยซูเจ้าในกรุงเยรูซาเล็มนี้ไม่เพียงครอบคลุมถึงตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเองเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงเหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์ด้วย อันที่จริงเราก็ถูกครอบคลุมอยู่ในการตายของพระองค์ด้วย เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จเข้าสู่การตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของพระองค์ พระองค์ก็ทรงนำเหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์เข้าสู่การตายนั้นพร้อมกับพระองค์ด้วย การที่เราจะต้องมีมุมมองเช่นนี้ในขณะที่เรามาพิจารณาส่วนที่เหลือของบทที่สิบและหกบทสุดท้ายของกิตติคุณมาระโกนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตายบนกางเขน ผู้เชื่อทุกคนของพระองค์ก็ตายพร้อมกับพระองค์ด้วย ตามบทบันทึกที่อยู่ในมาระโก เราจะเห็นเปโตร โยฮัน และยาโกโบเป็นพิเศษว่า พวกเขาถูกประหารไปพร้อมกับองค์พระเยซูเจ้าด้วย พระองค์ทรงเจตนานำพวกเขาและสาวกคนอื่นๆเข้าสู่การตายพร้อมกับพระองค์ ผลลัพธ์ก็ทำให้พวกเขาได้มีส่วนในการเป็นขึ้นของพระองค์ กระทั่งเป็นประจักษ์พยานถึงการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ด้วย ในวันเพนเทคอสต์ ซึ่งก็คือสิบวันหลังจากการเสด็จสู่สวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระวิญญาณนั้น ซึ่งในความเป็นจริงก็คือตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอง ก็ได้เทลงบนตัวของเหล่าผู้ที่ได้เข้าสู่การตายของพระคริสต์ มีส่วนร่วมในการเป็นขึ้นของพระองค์ และมองเห็นการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ เมื่อพระคริสต์ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตได้เทลงบนพวกเขา เขาจึงสามารถตระหนักได้ในประสบการณ์ของตนเองอย่างแท้จริงว่า พวกเขาอยู่ในการตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้น พวกเขายังสามารถนำเอาการตรึงตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของเขาอีกด้วย ดังนั้นในวันเพนเทคอสต์ เปโตรและหนึ่งร้อยยี่สิบคนนั้นจึงเป็นผู้ที่อยู่ในการตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ พวกเขาเป็นหนึ่งกับพระคริสต์ และจริงๆแล้ว พวกเขาก็เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระองค์ ในวันนั้น พวกเขาได้ดำเนินชีวิตพระคริสต์ เราทุกคนล้วนต้องมองเห็นรูปภาพที่เลอเลิศนี้ ในวันเพนเทคอสต์ การที่หนึ่งร้อยยี่สิบคนนั้นได้เป็นพยานถึงพระคริสต์ผู้ถูกตรึงตาย เป็นขึ้น และเสด็จสู่สวรรค์นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พวกเขาทุกคนล้วนได้ติดตามพระองค์ และได้ผ่านการตายเข้าสู่การเป็นขึ้นด้วยกันกับพระองค์ พวกเขายังได้เห็นการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์อีกด้วย ในวันเพนเทคอสต์ พวกเขาได้อยู่ในความเที่ยงแท้แห่งการตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ ความตาบอดของเหล่าผู้ที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าและเหล่าสาวกของพระองค์กำลังอยู่ระหว่างทางที่จะไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขามีภาพลักษณ์ต่อเรื่องของการตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งและการเป็นขึ้นที่อัศจรรย์ของพระองค์ ดังนั้นพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาถึงการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์เป็นครั้งที่สาม แต่เหล่าสาวกกลับไม่มีตาที่จะมองเห็นได้ กระทั่งหลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสเช่นนี้ซ้ำเป็นครั้งที่สามแล้ว เหล่าผู้ที่ติดตามพระองค์ก็ยังคงมองไม่เห็น เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ในมาระโกบทที่สิบข้อสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าพิสูจน์ว่า เหล่าสาวกขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยนั้นตาบอดในเรื่องของนิมิตเกี่ยวกับการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์ ทันทีที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยถึงการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์เป็นครั้งที่สาม ยาโกโบและโยฮันก็เข้ามาทูลพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งสองปรารถนาขอให้พระองค์ทรงกระทำตามที่พวกข้าพเจ้าขอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ในวงเล็บข้อสามสิบห้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบว่า ท่านทั้งสองปรารถนาจะให้เราทำสิ่งใดให้ท่าน เขาจึงทูลว่า ขอทรงโปรดให้พวกข้าพเจ้านั่งที่เบื้องขวาคนหนึ่ง เบื้องซ้ายคนหนึ่ง ในสง่าราศีของพระองค์ ในวงเล็บข้อสามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด คำขอนี้ได้เปิดโปงข้อเท็จจริงออกมาว่า โยฮันและยาโกโบยังคงเป็นลูกฟ้าร้องตามธรรมชาติ แน่นอนว่าพวกเขายังไม่ถูกแทนที่ด้วยพระคริสต์และยังไม่ถูกตรึงตาย หรือถูกนำเข้าสู่การเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่อย่างใด ในบทบันทึกที่อยู่ในกิตติคุณมัทธิวผู้ทูลขอเรื่องนี้คือ มารดาของบุตรทั้งสองของเซเบดาย ในวงเล็บ มัทธิวบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เธอเป็นน้องสาวของมาเรีย มารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นจึงมีศักดิ์เป็นน้าสาวของพระองค์ ในเรื่องนี้เราจะเห็นว่า ยาโกโบและโยฮันก็คือลูกพี่ลูกน้องขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นไปได้ว่าที่พวกเขาไปทูลขอให้พระองค์ช่วยให้เขาได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาและเบื้องซ้ายขององค์พระผู้เป็นเจ้าในสง่าราศีของพระองค์ ก็เพราะอาศัยข้อเท็จจริงที่พวกเขาคิดว่าตัวเองมีความสัมพันธ์ตามธรรมชาติที่ใกล้ชิดกับพระองค์นั่นเอง องค์พระผู้เป็นเจ้าเพิ่งบอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าพระองค์ใกล้จะต้องตายแล้ว แต่พวกเขากลับทะเยอทะยานอยากนั่งอยู่เบื้องขวาและเบื้องซ้ายขององค์พระผู้เป็นเจ้า คำขอของพวกเขานั้นอยู่ฝ่ายธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง จอกขององค์พระผู้เป็นเจ้าและบัพติศมาของพระองค์ ในมาระโกบทที่สิบข้อสามสิบแปด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่ยาโกโบและโยฮันว่า ท่านไม่รู้ว่าสิ่งที่ท่านขอนั้นคืออะไร จอกซึ่งเราดื่มนั้นท่านจะดื่มได้หรือ และบัพติศมาที่เรารับนั้นท่านสามารถรับได้หรือ ทั้งจอกและบัพติศมานั้นเล็งถึงการตายขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย ในวงเล็บโยฮันบทที่สิบแปดข้อสิบเอ็ด ลูกาบทที่สิบสองข้อห้าสิบ จอกเป็นเครื่องหมายเล็งว่าการตายของพระองค์คือส่วนที่พระเจ้าประทานให้พระองค์รับไว้เพื่อคนบาปทั้งปวง ซึ่งพระองค์จะทรงไถ่กลับคืนสู่พระเจ้า บัพติศมาเล็งว่าการตายของพระองค์คือหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดให้พระองค์ต้องผ่านเพื่อจะสำเร็จการไถ่ของพระเจ้าเพื่อบรรดาคนบาป เราจะเห็นได้จากคำตอบขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า คนที่อยากนั่งอยู่ที่เบื้องขวาและเบื้องซ้ายขององค์พระผู้เป็นเจ้าในสง่าราศีของพระองค์ จะต้องเตรียมตัวดื่มจอกแห่งการทนทุกข์ การทนทุกข์แห่งกางเขนคือหนทางที่จะเข้าสู่อาณาจักร ในวงเล็บกิจการบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสอง คำขอร้องที่เห็นแก่ตัวของโยฮันและยาโกโบได้เปิดโอกาสให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเปิดเผยถึงหนทางในการเข้าสู่อาณาจักร เมื่อยาโกโบและโยฮันทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพวกเขาสามารถดื่มจอกของพระองค์และสามารถรับบัพติศมาที่พระองค์จะรับได้ พระองค์ก็ตรัสแก่เขาว่า จอกซึ่งเราดื่มท่านจำต้องดื่มและบัพติศมาที่เรารับนั้นท่านจำต้องรับด้วย แต่ที่จะนั่งข้างขวาและข้างซ้ายของเรานั้นไม่ใช่เราจะประทานให้ได้ แต่ได้ทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ใดก็จะให้แก่ผู้นั้น ในวงเล็บข้อสามสิบเก้าถึงสี่สิบ ในที่นี้เราจะเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง ขณะที่ทรงยืนอยู่ในฐานะเช่นนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงนอบน้อมต่อพระบิดาอย่างสิ้นเชิง พระองค์ไม่ทรงอ้างสิทธิที่จะทำสิ่งใดโดยไม่อยู่ในพระบิดาเลย หนทางเข้าสู่อาณาจักร สาวกอีกสิบคนก็โกรธยาโกโบและโยฮันอย่างมากในวงเล็บข้อสี่สิบเอ็ด องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงเรียกสาวกทั้งหมดมาหาพระองค์และตรัสแก่พวกเขาว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่ว่า ผู้ที่ถูกเคารพนับถือให้เป็นผู้ครอบครองของพวกต่างชาตินั้นย่อมเป็นนายอยู่เหนือเขาทั้งหลายและพวกที่เป็นใหญ่ก็ใช้อำนาจบังคับบัญชาพวกเขา แต่ในพวกท่านหาเป็นเช่นนั้นไม่ตรงกันข้ามผู้ใดใคร่จะได้เป็นใหญ่ในพวกท่านเขาจะต้องเป็นผู้รับใช้ของท่าน และถ้าผู้ใดใคร่จะได้เป็นเอกเป็นต้นในพวกท่าน เขาจะต้องเป็นทาสของคนทั้งปวง ในวงเล็บข้อ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ พระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในที่นี้ขัดแย้งกับความคิดตามธรรมชาติที่แสวงหาเพื่อตัวเองอย่างสิ้นเชิง ความโกรธของสาวกอีกสิบคนก็เปิดโอกาสให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเปิดเผยถึงหนทางในการเข้าสู่อาณาจักรเช่นเดียวกัน หนทางนั้นก็คือการยินดีปรนนิบัติผู้อื่นอยู่ในฐานะผู้รับใช้กระทั่งเป็นทาสแทนที่จะปกครองอยู่เหนือพวกเขา ทาสของพระเจ้าที่มาปรนนิบัติคนบาป ในข้อ สี่สิบห้า องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสต่อไปว่า เพราะว่าบุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่เพื่อจะปรนนิบัติเขา และเพื่อจะสละชีวิตให้เป็นค่าไถ่แก่คนเป็นอันมาก นี่คือข้อความที่หนักแน่นที่สุดที่ระบุว่า องค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยในฐานะบุตรมนุษย์ที่อยู่ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ ทรงเป็นทาสของพระเจ้าที่มาปรนนิบัติคนบาปด้วยชีวิต คือด้วยจิตของพระองค์เอง ยิ่งกว่านั้นคำว่าค่าไถ่ในที่นี้ยังบ่งชี้ว่า แม้แต่การไถ่ขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย ก็ยังเป็นการปรนนิบัติที่พระองค์ทรงมีต่อคนบาปเพื่อโครงการของพระเจ้า ขอทานที่ตาบอด ในข่าวสารตอนต่อไปเราจะมองเห็นอย่างครบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นว่า จริงๆแล้วในการทูลขอเช่นนั้น ยาโกโบและโยฮันก็คือบุตรที่ตาบอดของทีมาย ซึ่งเป็นขอทานตาบอดนั่นเอง ในวงเล็บข้อ สี่สิบหก ถ้อยคำที่พวกเขาทูลขอให้ได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาและเบื้องซ้ายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในสง่าราศีของพระองค์ เป็นถ้อยคำที่พูดออกมาโดยคนที่ตาบอด เรายังอาจกล่าวว่าจริงๆแล้วยาโกโบและโยฮันก็คือขอทานที่ตาบอด ในบทที่สิบเราเห็นว่าพวกเขาขอตำแหน่งให้ได้อยู่เบื้องขวาและเบื้องซ้ายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นการที่บทนี้จบลงด้วยการรักษาบาราทีมายที่ตาบอดจึงเป็นเรื่องที่มีนัยสำคัญ ยาโกโบและโยฮันย่อมจำเป็นต้องได้รับการรักษานี้ ในฐานะคนตาบอดที่ร้องขอตำแหน่ง พวกเขาจำเป็นต้องให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดตาให้เขามองเห็นพระองค์ ตลอดจนมองเห็นการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์ เราต้องเรียนรู้จากมาระโกบทที่สิบว่า ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ถ้าเรายังคงทะเยอทะยานอยากได้ตำแหน่ง เราก็คือบุตรของทีมายเช่นเดียวกัน คือเป็นขอทานที่ตาบอดและยากจน ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จบตอนที่ สามสิบสอง การเคลื่อนไหวแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยตอนที่ สิบหก จากหนังสือบทเรียนชีวิตมาระโก โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom